เมื่อโลกใบนี้เต็มไปด้วยเหล่าปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว และเพื่อปกป้องผู้คนจากปีศาจสตรีศักดิ์สิทธิ์เลยต้องทำหน้าที่กางเขตแดนเอาไว้ ซึ่งณอาณาจักรจิลโทเนียแห่งนี้มีสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์อยู่ นั่นก็คือเธอคนนี้นางเป็นคนที่ perfect เกินไป ไม่ว่าอะไรก็ทำได้หมด ยกเว้นอย่างเดียวที่ขาดหายไปในตัวเธอ นั่นก็คือรอยยิ้ม เธอเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว ด้วยเหตุนี้ผู้คนเลยชื่นชอบน้องสาวของเธอมากกว่า ทั้งอัจฉริยะ ทั้งงดงาม แค่นางยิ้มก็เยียวยาจิตใจผู้คนได้แล้ว แม้แต่เจ้าชายที่จะได้เป็นคู่หมั้นของเธอ เขาก็รู้สึกเอือมกับความสมบูรณ์แบบนี้แล้ว เขาเลยตัดสินใจถอนหมั้นกับเธอ และไปขอน้องสาวของเธอแต่งงานแทน ส่วนเธอน่ะเหรอ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอจะต้องถูกขายให้กับอาณาจักรข้างเคียง โดยแลกมากับก้อนเงินมหาศาล วันต่อมาเธอจึงได้ออกเดินทางไปที่อาณาจักรข้างเคียง และเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้ว ว่ากูต้องโดนใช้เยี่ยงทาสแน่นอน กลับกันเมื่อเธอเดินทางมาถึง เธอกลับได้การต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ และอบอุ่นอย่างไม่คาดคิดทำให้การเริ่มต้นใหม่ของสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้ไม่เคยยิ้มได้เปิดม่านขึ้นแล้ว Anime เรื่องนี้มีชื่อว่าเพราะสมบูรณ์แบบจนไม่น่ารัก สตรีศักดิ์สิทธิ์จึงถูกถอนหมั้นและขายไปอาณาจักรข้างเคียง ดูได้ที่ Bilibili เลย กด sub ด้วย